ที่จังหวัดลพบุรีครับทุ่งทานตะวันนะออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามแล้วนะครับพร้อมรอรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยครับ นายธนณัฐอาจินกิจนายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับพร้อมด้วยนางอารีเลิกสภาพผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เยี่ยมชมและประชาสัมพันธ์ทุ่งทานตะวันแปลงแรกของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งถือว่าบานแล้วนะครับเป็นการเริ่มต้นฤดูการท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันบานเพื่อส่งมอบคุณค่าและประสบการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในรูปแบบของการเที่ยวเมืองไทยไม่ไกลจากกรุงเทพโดยทุ่งทานตะวันแปลงแรกนะครับของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีชื่อว่าทุ่งทานตะวันบ้านกล้วยและไข่ครับซึ่งขณะนี้กำลังทยอยพากันออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามเต็มท้องทุ่ง มีพิกัดอยู่ที่จุดเช็คอินแห่งใหม่ระหว่างเส้นทางไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ก่อนถึงเขื่อนประมาณ1กิโลเมตรซึ่งก็มีพื้นที่รวมกันกว่า100ไร่นะครับเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ
สำหรับทุ่งทานตะวันแห่งนี้ค่ะ เป็นลักษณะทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่ ผสมผสานกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยในทุ่งทานตะวันจะมีแปลงปลูก ซึ่งมีการบริหารจัดการเป็นอย่างดี จัดสรรพื้นที่โดยสลับหมุนเวียนกันปลูกเป็น 6 แปลงใหญ่ ให้มีการออกดอกเบ่งบานต่อเนื่อง ทดแทนกันได้ตลอดฤดูกาลร่วมกับไม้ดอกไม้ประดับชนิดอื่น ๆ โดยเฉพาะ yellow cosmos หรือดอกคอสมอสสีเหลือง พร้อมกับมีมุมถ่ายรูปที่หลากหลายไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีการจัดรถกอล์ฟและรถยนต์ชมทุ่งขนาดใหญ่ ไว้คอยให้บริการรับส่งนักท่องเที่ยวสำหรับเข้าชมทุ่งทานตะวัน และสวนดอกไม้ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ทางเกษตรกรผู้ปลูกทานตะวัน ส่วนใหญ่จะเลือกฤดูการเพาะปลูกทานตะวันให้เบ่งบานในช่วงปลายฝนต้นหนาว เนื่องจากทานตะวันเป็นพื้นที่ทนต่อความแห้งแล้ง และอากาศเย็นได้ดี หันหน้าสู้แดดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
สวยงามแล้วก็ถือว่าพื้นที่กว้างใหญ่กว้างขวางเลยนะครับทีเดียวก็สามารถไปเที่ยวกันได้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างด้วยครับ
ค่ะ